เอาละครับอยู่กับพวกเราในช่องของ
น้องเปียโนแชนแนลรีวิวแลกวู
รีวิวแหลกวู้ฮู้
้
วันนี้มีข่าวอัปเดตมาใหม่ Brookhaven หลังจากที่มีข่าวบอกว่า
พ่อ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 
เขาจะให้ไม่ให้เล่นแล้ว
พ่อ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 ตาม
ก็มีการอัปเดตเนาะเปียโนเนาะมีบ้านหลังใหม่แล้วก็มีโอ้โหดูสิมีรถใหม่ด้วยนะ3 คัน
พ่อแต่ว่าพ่อทำตามพ่อทำตามเขาทำไมอ่ะ
ไม่ได้ทำตามเข้ามาอัปเดตข่าวให้ทุกคนฟังเผื่อใครไม่เข้าใจเฮ้ยทำไมถนนมันสีขาวเนี่ยหิมะตกเหรอ
ไม่ใช่หิมะไม่ได้ตกมันอัปเดตอยู่
อัปเดตเอาเราจะไปสร้างบ้านตรงไหนเราอยากไปดูบ้านแบบบ้านวิจัยนะบ้านหลังใหม่นะเรายังไม่เคยเล่นเลย เข้าไปตรงไหนดี ตรงนี้ใช่ไหมบ้านอ๋อกดรูปบ้านเอาละ
พ่ออยู่บ้านที่ไหน ดานุ
อันนี้ว่างใช่ไหมอันที่14ว่างไป ปุ๊บ
พ่อแต่ว่าหนูไม่ได้อยู่บ้านใกล้พ่อนะ
ไม่เป็นไร
แต่เรามาหากันไม่ได้
แล้วเราเลือกบ้านตรงไหนอะ
หนูเอา บ้านที่17
ไหนละบ้านศูนย์วิจัยอันไหนอะ เขาบอกอันใหม่อะมันอยู่ตรงไหน
นี่ไงพ่อ
ใช่ไหม
หลังสุดท้ายเลย
ไหนหลังสุดท้ายเลยใช่ไหม นี่ใช่ไหม
ใช่
เอาลองดูซิใช่หรือเปล่า โอ้โห นี่ครับบ้านหลังใหม่เรา มันเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ ศูนย์วิจัยเหรอนมมาเล่นบ้านพ่อเร็ว
แต่ว่าหนูไม่รู้ว่าพ่ออยู่ไหน
เฮ้ย เจ้าซองดองดอง จะมาบ้านข้าไม่ได้นะ เจ้าซองดองดอง
ครั้งนั้นเราลงอามือตะกึดไปแล้วครั้งนี้เอาซอนองดองบ้าง
ซองดองมาคือบ้านนี้นะสำรวจบ้านหลังนี้ก่อนนะ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นในลักษณะของเหมือนห้องแลบอะ
พ่อไม่ช่วย พ่อไม่ทำงานสะอาดบ้านเลยเหรอหนูทำงานทุกวันดูหนูสิ
โอ้โหทำงานสะอาดบ้าน อันนี้ด้านบนนะครับลงมาด้านล่างก็จะเป็นแบบโอ้โหซองดอง นี่มันบ้านฉันนะ ห้องก็จะมีห้องเนี่ยฮะห้องอะไรเนี่ยอ่านชื่อ โอ้โหห้องเก็บของเหรอ มันเหมือนแลบมันเหมือนมีกรงสัตว์ด้วยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะห้ามเข้าเหรอ เราไม่สนเราจะเข้าเฮ้ยมันเป็นยานอันตรายเหมือนห้องทดลองเลยทุกคน เฮ้ยออกมาก่อนออกมาก่อนอันตรายอันตรายอะไร ถัดมาอีกฝั่งหนึ่ง นะครับก็จะเป็นแบบโต๊ะนั่งวิจัย โอ้โหค้างเลย โอ้โหออกมาก่อน
พ่อไม่กวาดบ้านทำ
ชึบออกมาแล้ว
พ่
ดูฝั่งนี้สิ
อรู้ไหม
ขาชึบ
พ่อรู้ไหมว่าพรุ่งนี้พ่อต้องไปโรงเรียนนะ
โอ้ทำไมห้องมันซับซ้อนจังนี่เหลือเกินแล้วบ้านเราจะนอนตรงไหนล่ะ
พ่อต้
ออกมาฝั่งนี้
องเปลี่ ยนบ้านใหม่
โหเฮ้ยงงมากเลย ขึ้นบันไดไปชั้น2กลับที่เดิมคืนดีกว่านี่อ๋อเขาให้มันมานอนตรงนี้เดี๋ยวมันก็ไม่ใช่ที่นอนนะ หันไปมันก็เหมือนห้องอะไรสักอย่างไม่รู้ เฮ้ยมันซับซ้อนมากเลย โอ้โหมีกริดด้วย นี่ออกจากบ้านมาตรงนี้นะครับ ทุกคน มันหลังใหญ่เกินไป เข้าไปใหม่ แล้วเป็นโนไปไหนเมื่อไหร่จะมาหาพ่อที่ห้องบ้านวิจัยของเรา
เอาก็หนูความสะอาดอยู่เนี่ย พ่อไม่ความสะอาดอะไรเลย
ออกขวา วู้ อ๋อมันลงไปข้างล่างได้อ๋อเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้ทางแล้ว ชึบ ชึบนี่ชึบอันนี้ห้องนี้ไม่เคยมา อันนี้จะเก็บเหมือนพวกยา อะไรต่างๆนานาเอาไว้นะทุกคน อ้าวมา ถัดจากนี้ไปก็สามารถขึ้นไปตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวไปออฟฟิศนี่ก่อนอันนี้อะไรเนี่ยแลบนะ lab director อ้าว
ไหนพ่อ
lab director เขาก็นั่งแบบว่านั่งวิจัยนะนั่งวิจัยนั่งอะไรไปมาแลบมาแลบพ่ออยู่ในแลบเนี่ยมาเข้ามา เห็นยัง เห็นยัง
ไม่เห็น
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนให้ นี่อยู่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 นี่ มายังมายัง คือมันขึ้นได้สองทางลงได้สองทางนะทุกคน เนี่ย แชบเนี่ยทางนี้ก็ได้
เอ้าหนูไม่เห็น
หรือจะมาทางนี้ก็ได้แชบเนี่ย
หนูเห็นแต่บ้านหนูเห็นแต่บ้านนี้
แลบ
เพราะหนูเห็นแต่
ที่14บ้านหลังที่14ไง
14อะไร อันนี้หนูมา22
14พ่ออยู่14เนี่ยมา หลังเนี่ยหลังของพ่อเนี่ยมาสำรวจครบหมดละเนี่ย มาเร็ว ไอ้ซองน้อง บ้านเธออยู่ใกล้บ้านฉันเลยฉันขอสำรวจบ้านเธอหน่อยนะ หลังที่13มาบ้านซองดองเฮ้ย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  ซองดองมันหวงบ้านเหรอ แกอย่าหวงบ้านสิฉันขอเที่ยวบ้านแกหน่อยโอ้โหตกน้ำเลย <laughs> อะไรเนี่ยบ้านอะไรเนี่ยอย่าบอกว่านั่นบ้านหลังใหม่ หลังนี้ก็ยังไม่เคยได้ใช้เหมือนกันโหหลังนี้เป็นแบบสวนนะทุกคน เป็นสวนข้างในนะบ้านของเจ้าซองดองเนี่ย มีน้ำด้วยบุ้ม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 โอ้โห เท่มากเลยนั่งเล่นก่อนโหเปียกแล้วตัวเปียกตัวเปียก น้องไปโนอยู่ไหนเมื่อไหร่จะมาหาพ่อ
โอ้ยก็ขี่รถไปอยู่เนี่ย ก็ขี่
พ่ออยู่บ้านซองดองนะตอนนี้กำลังผิงไฟอยู่
โอ้โห อุตส่าห์ว่าจะไปเยี่ยมบ้านพ่อ
ก็บ้านตรงข้ามกับบ้านซองดองนั่นแหละบ้านพ่อหลังที่14บ้านซองดองหลังที่13 เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนก่อนสิ บ้านอะไรน่าดูบ้าง
พ่อหนูมาถึงหน้าบ้านพ่อแล้วนะ
เข้าไปรอเลยโอ้โหพ่ออยู่บ้านซองดอง เฮ้ยบ้านอะไรสลับซับซ้อนโอ้โซล่าเซลล์ทุกคน บ้านเจ้าซองดองโอ้โหเตียงนอนอยู่ข้างบน โอ้โห
นี่พ่อไม่ล็อกประตูเลยเหรอเนี่ย
ไม่ล็อกเพราะว่าพ่อเป็นห้องวิจัยไงเผื่อคนจะเข้ามาวิจัยไง จะต้องล็อกทำไมเราเป็นศูนย์วิจัยมันไม่มีอะไรต้องปิดบังแต่จะออกจากบ้านหลังนี้ยังไงงงไปหมดแล้ว อึบ
มาเดี๋ยวหนูเล่นให้
อึบนี่ไงลงมาแล้วโอเค ไป ไหน
เนี่ยนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เนี่ย
มันมีศูนย์วิจัยนะ เอาจ้าเอ๋มาแล้วจ้าเอาวิจัยอะไรอยู่แล้วลูกฮะ โอ้โหดูหน้าท่าพ่อสิโอ้โหเท่มากเลยอสมลเก เล
น้องอะไรของ
กูลูกูลูเกฮะ
เฮ้ย พ่อมาดูห้องนี้
ไหน อยู่ทางไหนอะ
เนี่ยเอาเปิดไม่ได้
เอาเจอแล้วเจอแล้ว นี่ พ่อจะสาธิตให้ดูนะห้องนี้นะเป็นห้องแลบ สุดพิเศษดูป้ายเขาเขียนเอาไว้เลย นี่ป้ายบอกไว้ว่า ระวังพื้นที่อันตรายนี่เราลงบันไดเล็กๆก็ได้นะลงบันไดเล็กๆก็ได้ชึบลงไปครั้งนี้ก็จะไปเจอกล้อง telescope
อันนี้คืออะไรอ่ะห้องประตู
มั่วมากเลย เอาไว้ส่องหา อะตอมที่เล็กที่สุดในโลก
พ่อหนูกลับบ้านก่อนนะเพราะหนูจะไปเล่นกับเพื่อน
อ้าวทำไมอ่ะ โอ้โหให้ไปด้วยสิพ่อวิจัยจนน่าเบื่อแล้วเนี่ยไปเร็วไว้ด้วยรอก่อนไหนรอก่อนเอารถรอเลยเอารถอะไรไปดีมันมีรถใหม่นะเปโนนะเวอร์ชั่นใหม่มีรถใหม่เอารถใหม่ไปสิ เขาบอกว่าเป็นเฟอร์รารี่หรือเป็นอะไรนี่แหละลองกดดู
เร็วๆพ่อตามหนูมา
ตามมาแล้วเนี่ยเอ้ย ไป มันมีคันใหม่ลัมโบกินี่อ่ะลัมโบกินี่อ่ะรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวเปิดหาก่อนลัมโบกินี่คันไหนนะ
ฮะเขามีอัปเดตใหม่นี่ ลัมโบกินี่หนูเห็นแล้ว
ไหนอ่ะ
หูในโทรศัพท์หนูมันสวยมากเลยอ่ะพ่อดูสิ
ลัมโบนะคันใหม่นะ
พ่อเห็นไหมมันสวยมากเลยเขารีวิวอ่ะพ่อสวยมากเลยพ่อดู
ไหนอ่ะ
สมมติมีรูป
เดี๋ยวพ่อหาลัมโบกินี่ก่อน อ่ะมันล็อกหมดเดี๋ยว เขาบอกว่าไม่ได้ล็อกนะไม่รู้ไปดูช่องไหนมาจำไม่ได้
ช่องพี่เมย์
ใช่เหรอ
ใช่
คันไหนคันนี้หรือเปล่า เอายังไงเวลาจะเอาอ่ะ
อันนั้นก็ได้มั้ง
แล้วเวลาจะกดเอายังไงอ่ะ อ้าว ไหนกดเอาตรงไหนอ่ะ
กดธรรมดา
เนี่ยคันเนี้ยพอจะเลือกคันเนี้ยคันนี้มีดาวเนี่ยได้ไหม
ไม่ได
เอาคันนี้
้ พ่อนี่มันก็จะใกล้มืดแล้วงั้นหนูขอกลับบ้านก่อนนะ
เอาแล้วคันไหนอ่ะเอาคันอื่นสิเอาคันอื่นสิ
พ่อหนูว่าหนูขอกลับบ้านก่อนนะเพราะมันใกล้มืดแล้ว
เอองั้นต้องปิดคลิปเลยถ้าอย่างนั้นน่ะ เราก็ต้องไปหาดูก่อนว่าคันไหนเนี่ยพอกดไม่ได้อะดูสิ เฮ้ยมันมืดแล้วอ่ะต้องรีบกลับบ้านแล้วจริงๆด้วย
เอา มันล็อกพ่อ
เฮ้ยบ้านไม่ล็อกนะ
ไม่ใช่หมายถึง ของพ่ออ่ะมันล็อก
อ้าวแล้วของหนูล่ะ
ของหนูไม่ล็อก
นี่ไง เอาเลยมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่
พ่อใกล้มืดแล้วนะหนูพรุ่งนี้จะได้ไปเจอกันอีกรอบ
เฮ้ยลัมโบกินี่ฉันมาแล้วรู้แล้วว่าทำยังไง นี่ นี่ <laughs> ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาจะไปส่ง
อะไร
ขึ้นรถมา
อะไรพ่อหนูถึงบ้านตัวเองแล้ว
ไหนอะบ้านตัวเองอยู่ไหน
ไม่ใช่ อายุตัวพ่อ
อ้าวบ้านตรงข้ามกันเลยเหรอ
มั่ว
โอ้โหรถอะไรขับยากขนาดนี้ อันนี้ใช่ลัมโบกินี่เหรอเนี่ย ไหนล่ะหนูอยู่ไหนล่ะไปยัง
หนูถึงบ้านของตัวเองแล้ว
โอ้โหพ่อขับรถเล่นก่อนเอาละถ้าอย่างนั้นก็โอ้โห10 นาทีจนได้เลยเดี๋ยวงวดหน้ามาใหม่เดี๋ยวนี้ปิดคลิปก่อน เดี๋ยวจะไปตามหาลัมโบกินี่ก่อนโอเคไหม แล้ววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้น้องเปียโนก็กำลังอาบน้ำอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันนี้ก็มีเท่านี้ครับอย่าลืมอะไรนะกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องน้องเปียโนแชนแนลรีวิวแหลกด้วย
จูฮูบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ